อย่างที่เรารู้กันดีครับว่า Samsung Galaxy S24 มีระบบ AI ในการที่จะช่วยตกแต่งรูปของเรา ในส่วนที่ขาดหายไปหรือว่าจะเอาบางอย่างออกไป ก็ยังได้เลยครับ วันนี้ฮะเรามาลองทำการทดสอบกันดู รูปนี้ผมเจตนาถ่ายให้มันเอียงนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าเจ้า AI เขาจะสามารถแก้รูปนี้ได้เนียนแค่ไหนครับ อันดับแรกการที่เราจะใช้งานนะ เราก็มาแตะตรงนี้ก่อนครับ เครื่องหมายตรงนี้ครับ รูปปากกาเนาะปั๊บเข้าไปครับ จากนั้นครับ มาเลือกตรงนี้ครับ เครื่องหมายการตกแต่งตรงนี้ฮะ AI ครับ แตะโชะเข้าไปเลยครับผม จากนั้นครับผมเรามาดูนะในส่วนที่มันไม่ตรงนะที่เราจะปรับกันก็คือ เราจะปรับในเส้นตรงนี้นะครับ เราจะปรับให้มันตรง จะปรับด้วยมือก็ได้ หรือว่าจะใช้โหมด auto ตรงนี้ก็ยังได้เลยครับ ผมเขาจะปรับให้นะ แต่ดูเหมือนเขาจะปรับให้แค่นี้ ผมคงจะถ่ายเอียงมากเกินไปแล้วครับอ่ะเราลองมาปรับแบบสุดความสามารถ 15 องศาเขาเลยแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะทำได้แค่ไหน จากนั้นเรามาแตะที่คำว่าสร้างตรงนี้เลยครับผมสร้างเลยครับ แล้วก็ปล่อยเขาทำงานไปนะ เขาก็จะมีขั้นตอนในการทำงานของเขาประมาณ 3-4 ขั้นตอนของเขาตรงนี้แหละครับ ซึ่งเขาจะอัปเดตบอกเราอยู่ตลอดว่า ตรงนี้ทำอะไรยังไงครับ สร้างฉากใหม่กำลังเอารูปเก่าออกกำลังเอารูปใหม่ใส่ทำอะไรกำลังว่าเป็นพิกเซลต่างๆ ตรงนี้ครับป๊าบเข้าไปฮะนี่ฮะ เป็นอย่างไรบ้างครับ เราลองขยายมาดูซิว่า สิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาให้เราครับ มันเป็นยังไงบ้าง หากว่าเราจำไม่ได้ว่ารูปเดิมเราเป็นยังไง เราก็มาแตะที่คำว่าดูต้นฉบับตรงนี้เลยนะครับ แตะเข้าไปเฉยๆนะดูต้นฉบับครับผมแตะค้างไว้นี่ เราจะเห็นนะครับนี่สิ่งที่มันเพิ่มมาคืออะไรนี่ เห็นการตกแต่งเขาไหมเนียนแค่ไหนเนียนแค่ไหนจ้าอ่ะทีนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมลองไปดูรูปอื่นครับผมอ่ะรูปไหนนะลองดูรูปไหนรูปดอกไม้นี่ละกันอ่ะ รูปดอกไม้ทำเช่นเดิมครับ แตะรูปปากกาแตะ AI ครับผมจากนั้นก็แกล้งเขาครับ แกล้งหมุนเขาครับผมหมุนออกไปทางไหนทางนี้แล้วกันอ่ะจากนั้นปล่อยเขาสร้างอีกทีซิดูซิเอ๊ะเขาจะสร้างได้เนียนแค่ไหน ส่วนที่ขาดหายไปครับผมเขาจะเติมขึ้นมาเป็นแบบไหนต้องบอกไว้ว่าบางทีมันก็ไม่เนียนอย่างที่เราคิดนะครับ แต่มันดีมากตรงที่มันทำได้ในมือถือของเราเลยเห็นไหมนี่ เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมดูต้นฉบับซิดูต้นฉบับซิเอ๊ะอะไรเพิ่มมา ดูสิครับดูบริเวณสังเกตตรงนี้นะฮะตรงนี้นะที่มันเป็นขอบของใบไม้นะครับปั๊บนี่จากที่มันไม่เคยมีมันก็มีครับผมแบบนี้ก็สามารถทำให้เราเติมรูปภาพนั้นไปได้โดยที่ไม่ต้องตัดและย่อรูปภาพนั้นไปอีกทีทำให้เสียความคมชัดไปอีกครั้งครับผมคุณผู้ชมลองดูฮะแล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตามเราครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องดีๆ ในเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอการตัดต่อกับเราเป็นประจำครับ